เรื่องเล่าดีๆจากคดีปกครอง ตอนสร้างเมรุอาจเป็นเหตุให้เดือดร้อน ฟ้องก่อนสร้างเสร็จได้หรือไม่ คดีปกครองเรื่องนี้เป็นกรณีนางจวน ซึ่งพักอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ได้รับความเดือดร้อนจากการที่วัดในหมู่บ้านได้ร่วมกับผู้ใหญ่บ้าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลและนายอำเภอ ก่อสร้างเมรุเผาศพ โดยจุดที่ก่อสร้างนั้นอยู่ห่างจากบ้านของนางจวนประมาณ ยี่สิบ เมตร ซึ่งนางจวนเห็นว่าการก่อสร้างเมรุอาจทำให้เกิดฝุ่นละอองเถ้าถ่านตกใส่หลังคา หรืออาจปลิวเข้าไปในบ้าน และปะปนกับอากาศ อาหาร น้ำดื่ม ตลอดจนเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆ จนอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพของพวกตนและครอบครัวได้ จึงต้องการให้จุดที่จะสร้างเมรุอยู่ห่างจากบริเวณที่กำหนดไว้แต่เดิมอีก สิบห้า เมตร โดยได้ร้องเรียนไปยังนายกองค์การบริหารส่วนตำบลและนายอำเภอ แต่ก็ไม่เป็นผล จึงยื่นฟ้องผู้ใหญ่บ้าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบล และนายอำเภอ ต่อศาลปกครอง เพื่อขอให้ศาลพิพากษา ยกเลิกการก่อสร้างเมรุเผาศพที่พิพาท ศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่า เมื่อข้อเท็จจริงในขณะฟ้องคดี เมรุเผาศพที่พิพาทยังก่อสร้างไม่แล้วเสร็จ โดยยังไม่ได้ติดตั้งเตาเผา ดังนั้นจึงยังไม่เกิดฝุ่นละอองและเถ้าถ่าน หรือผลกระทบตามที่ผู้ฟ้องคดีกล่าวอ้างมาแต่อย่างใด อีกทั้งวิธีการเผาศพดังกล่าวเป็นการเผาในระบบปิด ซึ่งฝุ่นละอองและเถ้าถ่านที่เกิดจากการเผาศพจะไม่ฟุ้งกระจาย ความเดือดร้อนที่ผู้ฟ้องคดีอ้างมา จึงเป็นการคาดคะเน และยังรับฟังไม่ได้ว่าการดำเนินการเผาศพจากเมรุที่พิพาทจะทำให้เกิดฝุ่นละอองและเถ้าถ่าน มลภาวะทางอากาศ หรือการปนเปื้อนในอาหารและน้ำดื่มหรือไม่อย่างไร ผู้ฟ้องคดีจึงยังไม่ใช่ผู้ได้รับความเดือดร้อนหรือเสียหาย หรืออาจจะเดือดร้อนหรือเสียหาย โดยมิอาจหลีกเลี่ยงได้ จากการกระทำของผู้ถูกฟ้องคดี ที่จะมีสิทธิฟ้องคดีตามมาตรา สี่สิบสอง วรรคหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครอง และวิธีพิจารณาคดีปกครอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จึงมีคำสั่งไม่รับคำฟ้องไว้พิจารณา และให้จำหน่ายคดีออกจากสารบบความ ศาลปกครองของประชาชน ดับเบิลยู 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 ดอท แอดมินคอร์ต ดอท จีโอ ดอท ทีเอช